สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รถเมโซ08รัชดาภารุเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตความปลอดภัยบนรถเมย์ด้วยค่ะรถเมย์ของเราปกติมีทางออกหนึ่งประตูแต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านสามารถปิ้นออก Emergen c y exit ที่ใกล้ที่สุดได้ทันทียานพาหนะของเราเป็นแบบปับอากาศด้วยลมออร์แกนิกและเรายังมีพัดให้บริการในชั้นอีโคโนมีมีพัดอโตเมิติในชั้นบิสเนส และมีแอร์พกพาในชั้น f ฟ r ์ทพาร์นอกจากนั้นบนรถของเรายังมี i n นฟรา t e เอนเตอร์เทนเมหลังบอกทุกท่านค่ะท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะหากผู้โดยสารไม่อยากสลับที่นั่งให้เด็กคุณชนลาและสตรีมีคันเราก็มีผ้าเบิกเฉยไว้บริการหรือถ้าผู้โดยสารต้องการหลับในระหว่างทางจริงๆป้ายห้อยคออาฉริยาก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ เรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทางเมื่อรับประทานเสร็จแล้วสามารถเลือกทิ้งได้ตามปัจจัยานไถคนใจเป็นคนง่ายๆค่ะในขณะรถเข้าหรือออกจากป้ปายปรุณาปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือดัแบบท็อปทีวีเครื่องเสียงแอร์หรือตู้เย็นในกรณีที่มีช่อ,กองกดขึ้่มความกดดันก็ใช้วยครามรุนแรงเพื่อก่อการกระสุน กรณีที่รถสฟสา์ของเราทําความเร็วสูงสุดแล้วถ้าเครื่องจะหล่นลงมาการุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับหาท่านเดินทางกับเด็กการุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อนจึงจะคล้องให้เด็กจากนั้นก็สรวจขาวาชิ้นหน้าบรรจรอย่างพร้อมเพรียงกันหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูล